วัดวรนาถบรรพตวัดเขากบ หลวงพ่อโต หลวงพ่อโต
บันไดเราอะจะได้สิ้นสุด จะขึ้นขึ้นบันไดขึ้นไม่จบมันยังไงยังไงอยู่
หลวงพ่อโตหลวงพ่อโต
โอ้ เป็นสิบเลย
วัดเขากบวัดวรนาถบรรพต มีคุณหญิง นครสวรรค์เมืองนครสวรรค์ หลวงพ่อโต เจ้าแม่กวนอิม
โยมลงที่อยู่ข้างล่างขึ้นมาทั้งหมดเลยนะ เขาขึ้นไปหมดแล้วนะครับที่นักเรียน หกนะครับขึ้นหมดแล้ว
พุทธชัยมงคล พระศิวลี วัดเขากบวัดวรนาถบรรพต
เดี๋ยวพี่ขอถ่ายรูปคู่ครับ
เดี๋ยวมาดูขนมตาเอเชีย
เดี๋ยวไปนึงเลย
แป๊บนึงเดี๋ยวใส่เอากล้องใหม่ก่อน
ทำไมอาจารย์เอาลำโพง ครับผม อ่า
เก็บต้องเก็บเก็บ
ไปพร้อมกันได้เลยลูกไปพร้อมกันด้านหน้าได้เลยค่ะเดี๋ยวพ่ออาจารย์จะแจกแล้ว
เขากบ กบเนี่ย เขากบ
นักเรียนทุกคนครับมาทางด้านหน้า
สีฟ้าค่ะสีฟ้า
มาทางด้านหน้าครับที่อยู่หลังเจดีย์มาทางด้านหน้าครับมารวมกลุ่มกันก่อน
ไม่เห็นมันเจดีย์นะคะ ก็พิมพ์เองแหละ นิวเต็มหน้ามา
แอปมึงเด้งอ่ะ
เอาใหม่ดิ อย่าให้มันเด้งบ่อยนะติดโทรศัพท์มึงเปล่า นี่รวมๆแล้วนะ
อ้าวไปรวม
ขยับไปอีกค่ะ ขยับไปอีก สีชมพูขยับไปเลย นานาสีเหลืองสีแตกโน่นทำตัวไม่รู้ร้อนรู้หนาวโน่นยืนอยู่หน้าบันไดอ่ะ
อ่าพี่เลี้ยงพี่เลี้ยงช่วยดูแถวให้เขาด้วยอ่าดูแถวจะได้พร้อมๆไวๆอ่าช่วยจัดแถวหน่อยไหนถ่ายรูป
ตามมาเลยลูกตามมาเลยห้าแถวห้าแถว ได้ไหมห้าแถวได้ไหม เอาล่ะลงแทรกให้เป็นแถวนะคะลงแทรกให้เป็นแถว ที่ใครที่ไปนั่งชิดกำแพงและเป็นแผงให้มาต่อแถวเลยลูก มาเร็ว
ประกาศไปประกาศตรงหน้าหน้าบันไดเยอะ
รอยพระพุทธบาทจำลอง
เขียวอยู่ไหนสีเขียวเขียวแงกๆอยู่นั่นน่ะโน่นเขียวอยู่โน่นเลยตรงกลาง
ข้างล่างข้างล่างขึ้นไปยัง
อีกแถวนึงสีเหลืองมาต่อยแถว
หมดยังหมดแล้วนะ เดี๋ยวเราจะกลับมาก่อน
ขยับนิดนึงนะลูก อ่าสีชมพูขยับนิดนึงเหลืองเหลือง เฮ้ยสีเหลืองอย่าตาบอดสีอยู่ไหน นี่นี่เราตั้งแถวใหม่ก็ได้สีเหลืองเราเดินมาเลยสีชมพูขยับไปทางขวาหน่อยนึงลูก อ่า อ่าไอไอ ไอพวกที่แปะกำแพงอยู่นั่นตัวอะไรวะน่ะ มาเป็นแถวเลยลุกมาเลย เออเนี่ยมาดูมายืนดูตรงนี้กูว่าเหมือนสัมภเวสีว่าแปะอยู่ตรงนั้นอ่ะ แปะยังไงก็ไม่รู้เขาเป็นแถวกันอ่ะ นั่นน่ะ มันไปแน่นอยู่ลูกขยับเข้ามาเร็ว
ไม่ต้อง
เออหายนั่นหาหลุมลงไม่ได้ลงมาเลยนั่นแหละโอเค ได้ไหมได้ไหมสีเขียวขยับใกล้ๆสีเหลืองหน่อย นั่นน่ะประกบ ขยับไป โอ้เรื่องมากอ่ะขยับโลกขยับขยับ เออแถวเข้ามา ไอ้นั่นสีอะไรน่ะ สีอะไรมอสสีอะไร ไอ้พวกความสีนี่อยู่ไหนเนี่ย ไม่มีสีอยู่ เออ ขยับมาลูกขยับมาไอ้พวกติดกำแพงนั่นน่ะ สีวะ สีแตกนี่มาเนี่ยมานี่มานี่ไม่ต้องไปแปะตรงกำแพงแล้ว เดี๋ยวที่กาปากแห้งไงไม่รู้อ่ะ เออมาเร็วๆ นี่นี่นี่สีวะนี่ตรงกลางว่างนี่
อ่าพร้อมพร้อมพร้อมแล้วก็บอกอาตมานะอาจารย์นะ
อีกนิดนึงอีกนิดนึงเดี๋ยวค่ะ
จะได้
จริง
กราบพระพร้อมกัน
จะได้กลับมาพร้อมกันนะคะพร้อมแล้ว
อ่านั่ง เตรียมตัวกราบพระนะครับซึ่งด้านหน้าของเรานี้ ด้านหน้าของเรานี้เนี่ยที่เราอยู่ตรงด้านหน้า เป็นที่ประดิษฐาน รอยพระ รอยพระพุทธบาทจำลองสมัยสุโขทัย เนี่ยที่อยู่ด้านหน้าเราวิหารน้อยๆเนี่ยนะครับ มีประวัติ ความเป็นมา ในขณะนั้นเนี่ย พญาลิไทย สมเด็จพญาลิไทย กษัตริย์กรุงสุโขทัย องค์ที่ห้า พระองค์ได้ไป ที่ประเทศศรีลังกา ได้ไปเห็นบนภูเขา สุวรรณโกฏบรรพต และพระองค์นั้นมีความ ศรัทธาในพระพุทธศาสนาเป็นอย่างยิ่ง พระองค์จึงได้จำลองรอยพระพุทธบาทนี้ จาริกไปตามหนทาง มาตามทางก่อนที่จะกลับกรุงสุโขทัย ที่สุโขทัยตอนนี้ก็อยู่ที่วัด ตะพังเงินก็มี ตะพังทองนะวัดตะพังทองสุโขทัย นั่นก็มี เป็นประวัติศาสตร์เกี่ยวพันกันซึ่งสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ก็ได้เสด็จขึ้นมาณบนยอด